เมื่อกี้ก็มอบอะไร
ครับพี่น้องครับผมเสี่ยอาร์มครับจากนี้ไป เสี่ยอาร์มมีเซอร์ไพรส์ให้ทีมงานครับผม เฮามาเบิ่งกันว่าเสี่ยอาร์มสิมีหยังเซอร์ไพรส์ทีมงานครับ นี่ ของแท้ครับเมื่อกี้น้ององหญิงครับพี่หลาน้อยเฮากะ ขึ้นร้องเพลงทั้งรถแห่ ไทยรถแห่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดหลาย ตัวน้อยๆยังไงยังมีพลังหลาย เนี่ย
เปล่าขึ้นไปที่กัน
ไปไปไปขึ้นเวทีขึ้นเวทีเดี๋ยวบ่ทันบ่ได้ดิ
หนาเงินนะ
หนาเงินนะเดี๋ยวช่องยังนี่
ครับลอนตาลไทยรถแห่ official
โอ้ยโอเคครับไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลงมาทำไมไปเอา
เออ เอาละพี่น้อง มึงโอ้เสี่ยอามเสี่ยอาม เสี่ยอามเสี่ยอามถ่ายรูปเนี่ยเสี่ยอามหันนั่นนะ โอเค โอ้โห สุดยอดมากเสี่ยอาร์มใจดีมาก น้องเจน <coughs> น้องเจนมองกล้องหน่อย
พี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อยไหน
โอ้สุดยอดมากครับทีมงานเรา
ไม่ได้ใช่อีกเรื่อง แต่เป็นคนมาดีเสี่ยอาร์ม
แม่นเสี่ยอาร์มเสี่ยอาร์ม สุดยอดหลายๆสุดยอดหลายๆเสี่ยอาร์มครับเป็นเงี้ยเมืองปังครับ เนี่ยเมื่อนี้ก็ดีใจหลายครับที่ทีมงานไทยรถแห่ครับได้มา ซอยงานพ่อโจเนาะครับ โอ้ดีใจหลายมือปวดวงสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์ครับพี่น้อง เนี่ย สุดยอดครับสุดยอด เสี่ยอาร์มมอบอะไรให้ทีมงาน นะครับบอสไทยรถแห่
มานักดนตรีนักดนตรีมา
ทะเบียนรถด้วย วิ่งขึ้นรถ
ผมจัดแล้ว
เกมมา
ผมจัดแล้ว6ใบเลยเอ้ย6ตัวเลย
ไม่เคยพลาด
ครับผม
แล้วถ่ายรูปรวมด้วย
สุดยอดครับสุดยอดครับ
มา ตะบอย มาตะบอยด้วยกัน
บอสอาร์มครับผม เนี่ยครับเสี่ยเอ็ม ไอ้บอสอาร์มครับ <laughs> โอ้พี่น้องมันนี่เมื่อยหลายครับเมื่อยหลายดีใจหลายที่ได้มีโอกาสซอยงานบอสโจครับผม เมื่อยแต่ก็ ชิวๆครับพี่น้อง เหนื่อยแต่ไหวเหนื่อยแต่ไหว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผม เนี่ยเกือบครบแล้วเกือบครบทุกคนแล้วครับ
ถ่ายรูปรวมกันหน่อยถ่ายรูปรวมแล้ว ถ่ายรูปรวมถ่ายรูป
อ่า
เอาเดี๋ยวบอล โอ้อยู่น้ำเสียงครับอันนี้อยู่น้ำเสียงกับบอลไทยรถแห่นะครับฝากช่องด้วยอันนี้เสียงแหบมาก ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปร่วมเขา
ถ่ายรูปมาป๋ามา
วิดีโอใช่ไหมพี่กดแล้วกดแล้วไปได้เลยไปได้เลยค้างไว้เลย
โอเคนับยังนับยัง แคปให้หน่อยแล้ว นับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
โอเคฮะ
เอาต้าเองได้ถ่ายไหมเมื่อกี้
นิ้วไปโดน stop มั้งพี่
ชิบหายละ โอเคครับพี่น้อง เสี่ยอามสุดยอดครับฝากติดตามช่องน้ำครับพี่น้อง เสี่ยอาร์ม Jo1 official แล้วก็ เสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผมตอนนี้เขาอยู่กับนักดนตรีไทยรถแห่ครับผม
สวัสดีเสี่ยเอ็ม
Jo
JO
วันสู้
โอ้โหวันนี้นี่จะเลื่อนระดับจะเลื่อนระดับเอง JO วัน
ซีเรียสเหรอนะ
จะเลื่อนระดับแต่ไหนนี่
ไปไหนมาทางไหนเนี่ย
มาแต่นู่นแล้ว
โคราชนี่
โคราชครับ
กี่ชั่วโมงนี่
ประมาณ3 ชั่วโมง
อ๋อพรุ่งนี้มีงานไหม
พรุ่งนี้มีงาน
อ้าวทางไหนเนี่ย
ระยอง
ปาด
แล้วก็เดินทางอีกนี่คือ
ระยอง
ระยอง
ไกลบนนั้นน่ะ
ไกลอยู่ไกลเติบแล้วจาน
ไปได้มาเนี่ยเรียนให้อีหลาวเองหูซึกยังไงเนี่ย
มีนิดนึงเลยครับ
ลุย
สะดุ้งเลยดิ
เก่งไหม
ขึ้นหัวครูยอดรวยนะเมื่อกี้นะ
เออ
ขึ้นหัวเพลงครูยอดรวยแต่ว่าไปเขา
ตื่นเต้นไงเราอ่ะ
ใส่หมอลำมาใส่เราใส่
เออครั้งแรกครั้งแรก
ใส่บายมาตาม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดหลายอาจารย์นักดนตรี
เนี่ยมาถ่ายแล้วผมเอาไปแชร์เลยเนี่ยถ้าถ่ายผมบ่อยๆผมจะแชร์ให้เลย
อ้าวต้องแช่แล้วเนาะอันนี้ช่องนี้ยังก่ออยู่กินอยุ่มเถียง
เสียง
JO2 โอเคฝากพี่น้องติดตามเลยนะฉบับเริ่มต้น อาจารย์บอยครับเป็นไดเบียดได้ยินว่าเบียดลุยอ่ะ
ผมมีลุยครับผมมีลุย
<laughs> โอ้เสียหายพี่น้อง
เสียเอ็มครับ บอยเพื่อนผมเนี่ยช่องไอ้นี่เจ็คแมมคิง เจแมมคิง ฝากติดตามด้วยครับผม
ฝากติดตามด้วยครับเป็นไงน้องช้าง เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมาก
สนุกสนุกเนาะเนี่ยเดี๋ยวดูนี่หมอลำพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสวัสดีครับ